อันนี้คือหางหมู
ใช่ครับอบไว้แล้ว
ทอดให้กรอบๆอันนี้คือแปดสิบบาท
ใช่ ครับพวกนี้ก็หกสิบทีนี้
ว้าว
เนื้อเต็มเต็ม
นี่ นี่ให้ฟังเสียงกรอบคือแบบ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาชิ้นนี้เลยเนาะ ใหญ่มาก อู้ถึงเสียงกรอบ
มันเป็นส่วนหางมันนะครับเนี่ย
ใช่ อันนั้น อือหือ
โอ้โหฟังเสียง
กรอบทะลุฟัน มาค่ะทุกคนตอนนี้บุญอยู่ที่หน้าวัดหนองเกตน้อยนะ พาทุกคนมากินนี่เลยหางหมูกรอบ
นี่นะฮะหมูกรอบพ่อลูกอ่อนนะครับ
ใช่ เรากินตามคอมเมนต์นะที่เขาไปคอมเมนต์ไว้ว่าเออร้านเด็ดมาก แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ต่อๆกันเยอะมากเลยต้องมานี่
ใช่ เดี๋ยวขึ้นคอมเมนต์ให้ดูนะครับ
ใช่ ตรงนี้เลย
ลืมเอาผ้าขาวบางมาปิดไอเนี้ย
นี่โอ้โห อันนี้คือหางหมู
ใช่ครับอบไว้แล้ว
อบแล้วเหลือรอทอดให้กรอบๆใช่ไหมคะโอ้เยอะมากดู
ใช่ครับพอทอดแล้วมันก็ <laughs>
โอ้
อุ้ยฟูมาก ดูทุกคน อันนั้นหางเท่าไหร่คะอันนั้น
อันนี้เจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบบาท มีหลายราคาใช่ไหม
ใช่มีเจ็ดสิบแปดสิบแล้วก็ถ้าเกิดมันใหญ่พิเศษแบบเนี้ยเขาคัดมาเงี้ยผมก็จะขายร้อยหนึ่ง
อู้ อู้อันนี้หนึ่งร้อยโอ้โห
ใช่ครับอันนี้เกือบโลแปดเก้าขีดแน่นอน
โอ้โห
โอ้โห
ดูหน้าคนกิน
แต่พวกนี้ก็แปดสิบ
<laughs> อันนี้คือแปดสิบบาท
ครับพวกนี้ก็หกสิบมั่งเจ็ดหกสิบคู่ละร้อยนะผมก็คะคะรวมให้
อืม ค่ะ เป็นรัว
หม้อลมร้อนได้ค่ะป้า
น้ำมันก็ได้แล้วก็หม้อลมร้อนก็ได้ครับ
อันนี้เป็นส่วนไหนคะ อันนี้สาม
ก็
อันนี้สาม
ชั้น
ก็
ชั้นค่ะ
มันก็
ได้นะคะเอาไหมเพิ่มไหมเอาเอาเพิ่ม
โอ้เขาใช้หม้อแบบนี้ทอด อุ้ย ฟูมาก
ไฟมันแรงมันน้ำมันมันจะดำง่ายบางทีลูกค้าบอกไม่เปลี่ยนน้ำมันเลยเหรอบอกก็เปลี่ยนทุกวันอยู่แล้วครับ
ไฟแรงมาก
ใช่ครับมันต้องทอดไฟแรง มันจะฟูถ้าไฟแรงมันถึง
โอ้ ดูความฟูก่อน โอ้โห
กำลังฟูครับ
ฟูมาก
ชิ้นนี้ใหญ่มากเป็นโลชิ้นนี้
ว้าว
เนื้อเต็มเต็ม
นี่ พี่โซ่เอาชิ้นไหน เล็งไว้นะ
แห่ได้เลยครับ
ฮะ เอาชิ้นใหญ่
ใหญ่คุ้มเหมือนหมูกรอบเหมือนได้หมูกรอบอีกที่อีกชิ้นหนึ่งเลย
เพราะว่าพี่โซ่เขาชอบกินมาก โอ้ดูความกรอบ ฟูมากเลยอ่ะ
รับประกันความกรอบ
<laughs> พ่อค้ารับประกันความกรอบนะทุกคน นี่ อ่ะ
ใหม่
โอ้โห
อันใหม่อยู่ไหนสิบบาท
ปกติขีดละสิบเจ็ดสิบบาท
ใช่ครับ
อือฮึ
อันนี้สองชิ้นร้อยชิ้นละหกสิบ
อืมครับผมสองชิ้นร้อย
แล้วก็มีไซส์ใหญ่จะเป็นแปดสิบบาทครับแล้วใหญ่จะมีเจ็ดสิบ
อันนี้ นี่ให้ฟังเสียงกรอบคือแบบโอ้โหกรอบมาก นี่
โอ้โหชิ้นแบบว่า
เอาชิ้นนี้เลยเนาะ
อืมชิ้นใหญ่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราเอาชิ้นนี้เลยเนาะ
ก็
เอาชิ้นไหนเลือก
เอาทีนี้
อ่ะฮะ
เอาทีนี้
อ่ะสองชิ้น โอเค ดูพ่อค้ากำลังแบบว่า ทอดอยู่ตรงโน้น
อุ้ยทีนี้ทีนี้
ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่
ตกลงเอาชิ้นไหนอุ้ยชิ้นนี้ใหญ่มาก
ทีนี้ โอ้โหน่าจะมีเป็นโลแหละเนี่ย
สรุปก็คือเอาชิ้นนี้
ครับ
ไม่โลก็เกือบโลอ่ะ
ชั่งได้เลยมีกิโลอยู่ต้องลองดู
ใช่ <laughs> ขายแบบช่างได้ด้วย
ขนาดทอดแล้วนะอบแล้วด้วย
โอ้ฟูมากดู
ทีนี้ทีนี้สับเลยครับ
กลับไปนะ
ครับ ทีนี้ไม่ทีนี้ไม่สับ
ดูพี่โซเลือกเอาเลือกเอา
พี่เลยครับ
ล้างมาเออ
โอเคครับที่เหลือก็ปกติเลยพี่
น้ำจิ้มเขาก็จะใส่แบบนี้เลย
มันแข็งไหม
นี่
ให้ซุ่มลองชิม
นี่อ่ะลองชิมดูไหม
กัดได้ไหมลูก เออฟันแท้เพิ่งขึ้นอ่ะป๊าป๊ากิน โอ้โหเขาจะให้แบบน้ำจิ้มเป็นถ้วยๆแบบนี้เลยนะคะ
อืมกรอบมาก
กรอบไหม
อืม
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 อร่อยไหมฮะ
กรอบ
อร่อยไหมฮะเออ
กรอบมาก
อันนี้เขาเพิ่งแบบว่าทอดสดๆเลยนะเพิ่งขึ้นจากเตา
อืมกรอบ
คุณอยากลองจิ้มน้ำจิ้มเผ็ดนะลูก
เชื่อจะไม่เป็นหรอก
อ่ะลองดู อือหือเป็นไงบ้าง เผ็ดเปล่า ชิวเหรอ น้ำไม่ลดนะลูก นี่เขาก็จะได้มาแบบหางหมูทอดกรอบกรอบๆแบ้บนี้เลยเพิ่งออกจากเตานะทุกคนยังแบบร้อนๆอุ่นๆอยู่เลย
โอ ใช่ ใช่อืม
หมอด่าพอดีละ
<chuckles> ขอชิม ชิมก่อนนะ
อืม
อืมโอ้โหชิ้นแบบนี้เลย
ดู
ชิมเนื้อนี้
ใหญ่มาก อู้เสียงเสียงกรอบ อือกรอบทะลุหูเลยอ่ะ
อืม
แต่บอกน้ำจิ้มเขา
อืม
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 สะใจไหมล่ะ
อืม อืม
กรอบ
อร่อย
กรอบทะลุหู
อืมมันเป็นส่วนหางมันนะครับเนี่ย
ใช่
อืม
ให้เขาสับให้ก็ได้นะคะ นี่เป็นหางๆหมูไม่สามารถกินได้นะ เพราะว่าเหล็กถ้าหลุดก็แพงมาก
นี่นะฮะ
ชิ้นละห้าร้อยอะ
อืม
นี่ก็จะกินเป็นแบบนี้
อืม
อืม
ครับ
นี่ น้ำจิ้ม
อืม
เฮ้ย นุ่มมากเลยอ่ะ
อืม
กรอบ
นี่ฮะ
อืม
อืม
อันนี้เป็นส่วนหนังนะผมให้น้องเขาสับแบบเล็กๆให้อ่ะ อือหือ
โอ้โหฟังเสียงดูนะ
กรอบทะลุฟัน อือหือ
อืม
กรอบมาก โอเคค่ะ ใครอยากตามมาตามมาได้นะคะ ที่หน้าวัดหนองเกตน้อย เขาเปิดขายประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ แวะมาได้เลย เปิดทุกวัน